ครับวันนี้เราจะมาดูเรื่องของกระแสไฟฟ้าเหนี่ยวนำนะครับ กระแสไฟฟ้าเหนี่ยวนำนี่นะครับนักเรียนเราจะมีอุปกรณ์ดังต่อไปนี้ครับ อันดับแรกเลยตัวนี้นะครับ คือขดลวดนะครับตัวนี้เป็นขดลวด มองทางด้านก้นมันนะครับเราห่อหุ้มกระดาษเอาไว้นะครับนี่ครับขดลวดพันอยู่รอบนะครับรอบแกนอันนี้ครับนะขดลวด จากขดลวดนะครับเราก็จะต่อนะครับนี่ครับต่อออกไป เข้าไปยังเครื่องวัดนี่ครับเครื่องวัดตัวนี้ก็เป็นกัลวานอมิเตอร์ใช่ไหมครับ เป็นกัลวานอมิเตอร์ตัวหนึ่งนะครับเป็นเครื่องวัด นะครับจะวัดกระแสนะครับวัดกระแสที่เกิดขึ้นครับ ส่วนอันนี้ครับลืมไม่ได้ก็คือแท่งแม่เหล็กนะครับแท่งแม่เหล็กอีกอันหนึ่ง การทดลองนะครับเราจะใช้แท่งแม่เหล็กพุ่งผ่านเข้าไปนี่ครับพุ่งผ่านเข้าไปยังขดลวดอันนี้นะครับ แล้วให้นักเรียนสังเกตดูนะครับว่า เข็มของกัลวานอมิเตอร์จะเป็นอย่างไรครับอันนี้เราพุ่งเข้าไปนะครับนี่ครับพุ่งผ่านเข้าไป ลองสังเกตดูนะครับ ครับเห็นไหมครับพุ่งเข้าไปนะครับ เข็มเป็นไงครับ ครับเข็มเบนนะครับเข็มเบน การที่เข็มเบนคงทราบนะครับเรียนเข็มมิเตอร์เบนก็ต่อเมื่อมีอะไรครับ ครับจะมีกระแสไฟฟ้าไหลนะครับเรียนนั่นหมายความว่าเมื่อเราให้ขั้วแม่เหล็กนะครับพุ่งผ่านเข้าไปในขดลวดครับมันก็จะเกิด กระแสไฟฟ้าขึ้นครับ เกิดกระแสไฟฟ้าขึ้นนะครับ ในทางกลับกันครับนักเรียนสังเกตนิดนึงนะครับว่าครูพุ่งอันนี้ขั้วใต้นะครับพุ่งเข้านะครับนักเรียนพุ่งเข้าพุ่งเข้า เบนไปทางขวาถูกไหมครับดึงออกนะครับสังเกตครับดึงออกครับ ดึงออกเบนทางไหนครับ ครับมันจะเบนกลับในทิศตรงข้ามนะครับเอาใหม่ครับพุ่งเข้า ดึงออกเห็นไหมครับ พุ่งขั้วใต้เข้าใช่ไหมครับเบนไปทางขวาถูกไหมครับ ทีนี้เอาใหม่ครับคราวนี้เปลี่ยนครับ พุ่งขั้วเหนือเข้าบ้างครับนักเรียนคิดว่ามันควรจะเบนทางไหนครับ พุ่งขั้วเหนือเข้าครับอ้าวไม่เข้าครับพุ่งขั้วเหนือเข้าครับเห็นไหมครับเบนมาทางซ้ายถูกไหมครับเบนทางซ้ายดึงออกครับก็ไปทางขวานะครับพุ่งเข้าครับทางซ้ายดึงออกครับไปทางขวานะครับก็อันนี้ สรุปก็คือนะครับมันก็จะเกิดกระแสเหนี่ยวนำขึ้นนั่นเองนะครับเมื่อให้ แท่งแม่เหล็กนะครับพุ่งผ่านหรือฟลักซ์แม่เหล็กพุ่งผ่านขดลวดนะครับก็จะเกิด เป็นกระแสเหนี่ยวนำขึ้นครับ